สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก วันนี้ดิฉันศรีสุดาพุ่มชม อาจารย์สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาควิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสดทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวรได้นะคะ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางออนไลน์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู เรดิโอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หรือจะคอยรับฟังอีกช่องทางหนึ่งทาง YouTube นะคะ ชื่อ เอ็น ยู Radio ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอหัวข้อ องค์ความรู้ในการทำและวัฒนธรรมขนมปังบาแกต มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยชิมขนมปังบาแกตกันนะคะ บาแกตถ้าเป็นสะกดด้วยภาษาอังกฤษก็คือ B A G U E T T E เนี่ยนะคะ จะมีความหมายว่าแท่งไม้นะคะ โดยเอกลักษณ์ของบาเกตก็คือจะมีลักษณะที่เป็นแท่งยาว เปลือกข้างนอกเนี่ยกรอบนะคะ แล้วก็มีความเหนียวนุ่มภายใน เวลาเราเอามีดตัดหรือเฉือนเนี่ยนะคะ ก็ จะทำได้ง่ายนะคะ ตัวขนมปังก็จะไม่เสียรูป ขนมปังบาเกตเนี่ยนะคะ ถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่เป็นสัญลักษณ์ของอาหารฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับความนิยมทั่วโลกในปัจจุบันนะคะ โดยในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีขนมปังบาเกตกว่า หกพัน ล้านชิ้นที่อบออกมาจากเตา เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ชาวฝรั่งเศสต่างก็ดีอกดีใจนะคะ ที่องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อองค์การยูเนสโก ได้ประกาศขึ้นทะเบียน องค์ความรู้ในการทำและวัฒนธรรมขนมปังบาเกตของฝรั่งเศส ในบัญชีรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จากข่าวนี้ก็จะพบคำศัพท์ที่น่าสนใจสำหรับผู้เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ เช่นคำว่าองค์ความรู้ในการทำนะคะ หรือ องค์ความรู้ใน งานฝีมือนะคะ ก็คือคำว่า les savoir-faire artisanaux นะคะ ส่วนคำว่าวัฒนธรรมขนมปังบาเกตนะคะ ก็จะใช้ในภาษาฝรั่งเศสว่า la culture de la baguette de pain นะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นะคะ ก็จะใช้ว่า le patrimoine นะคะ le patrimoine culturel immatériel de l'humanité เราไปที่เว็บไซต์ขององค์การยูเนสโกกันนะคะ เพื่อศึกษาคำประกาศเรื่องนี้นะคะ ในเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยระบุว่า บาเกตเป็นขนมปังประเภทหนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็มีผู้คนบริโภคมากที่สุดในฝรั่งเศสตลอดทั้งปีนะคะ ในกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมนะคะ ผู้ทำขนมปังซึ่งถือเป็นช่างฝีมือประเภทหนึ่งเนี่ยจะต้องดำเนินการหลายขั้นตอนเลยนะคะ ได้แก่ ประการแรกนะคะ การตวงและชั่งน้ำหนักส่วนผสม หรือเขาใช้คำว่า dosage et pesage des ingrédients ประการที่สองก็คือการนวดแป้งนะคะ หรือ pétrissage ประการที่สามการหมักแป้ง ปล่อยให้แป้งโดทั้งก้อนเนี่ยขึ้นฟูนะคะ ที่เรียกว่า fermentation ประการที่สี่การตัดแบ่งแป้งเนี่ยออกเป็นส่วนๆนะคะ หรือ division ประการที่ห้าก็คือการพักแป้งนะคะ détente ประการที่หกการขึ้นรูปแป้งด้วยมือนะคะ หรือใช้คำว่า façonnage manuel นะคะ ประการที่เจ็ดก็คือการปล่อยให้แป้งโดขึ้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกว่า après นอกจากนั้นประการที่แปดก็คือการทำเครื่องหมายบนแป้งนะคะ โดยการทำรอยบากบนผิวขนมปังอะค่ะ ซึ่งช่างทำขนมปังแต่ละคนก็จะบากแป้งต่างกันไปนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์หรือเป็น signature ของช่างทำขนมปังแต่ละคนนะคะ อันนี้จะเรียกว่า scarification หรือ signature du boulanger ส่วนประการสุดท้ายก็คือการอบขนมปังนะคะ เรียกว่า cuisson บาเกตนะคะ จะแตกต่างจากขนมปังชนิดอื่นๆ เพราะประกอบด้วยส่วนผสมเพียงสี่อย่างนะคะ ก็คือแป้ง น้ำ เกลือ และก็ยีสต์นะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ทำขนมปังเนี่ยแต่ละคนก็จะได้บาเกตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เพราะว่าการทำบาเกตเนี่ยต้องใช้ความรู้และเทคนิคพิเศษนะคะ สามารถอบได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันไป เพราะว่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและความชื้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในคำประกาศของยูเนสโกเนี่ยยังระบุว่าขนมปังบาเกตมีส่วนสร้างวิถีการบริโภค และธรรมเนียมการปฏิบัติทางสังคมที่ทำให้บาเกตแตกต่างจากขนมปังชนิดอื่นนะคะ เช่นการที่เราต้องไปซื้อบาเกตทุกวันนะคะ เพื่อจะได้ริมรสบาเกตกรอบใหม่นะคะ ไม่หนืดเนี่ยนะคะทำให้เราต้องเข้าร้านขนมปังเป็นประจำ หรือต่อมาก็อาจจะกลายเป็นร้านขนมปังเจ้าประจำของเรานะคะ อันนี้ดิฉันก็ขอเสริมด้วยประสบการณ์ส่วนตัวสมัยเรียนหนังสืออยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ปกติแล้วแต่ละย่านที่พักอาศัยเนี่ยจะมีร้านขนมปังที่ประชาชนแถบนั้นเนี่ยจะไปซื้อประจำ การเข้าไปร้านขนมปังก็ทำให้เราได้ผูกไมตรีกับพ่อค้าหรือแม่ค้าขายขนมปังนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็มักจะเป็นคนทำขนมปังเอง หรือเป็นภรรยาหรือลูกสาวของคนทำขนมปัง ทำให้เราได้ทักทายนะคะ ได้ฝึกภาษาได้ขอคำแนะนำเกี่ยวกับขนมปังและก็ขนมอบอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ รูปทรงยาวของบาเกตเนี่ยทำให้ต้องมีภาชนะใส่นะคะที่มีลักษณะเฉพาะ กล่าวคือต้องสามารถตั้งบาเกตได้อะค่ะคุณผู้ฟังลองนึกภาพ ที่ใส่ไม้กวาดบ้านเรานะคะ ที่ฝรั่งเศสก็จะมีที่ตั้งบาเกตนะคะแบบนั้นตามร้านขายขนมปังนะคะ หรือบางครั้งก็ต้องหา ถุงผ้าเก็บบาเกตนะคะ ที่จะมีความยาวมากกว่าถุงผ้าปกตินะคะเป็นต้น นอกจากนี้นะคะความกรอบตรงเปลือกหรือตรงปลายสองด้านของบาเกตเนี่ยนะคะ บวกกับความนุ่มของขนมปังข้างในเนี่ยทำให้ได้รสสัมผัสพิเศษ จำได้ว่าตอนได้ชิมบาเกตอันแรกๆเนี่ยนะคะความหอมของขนมปังความกรอบเนี่ยนะคะ มันเย้ายวนใจจนชิมขนมปังหมดไปครึ่งท่อนแล้วก็ยังเดินไม่ถึงหอพักเลยค่ะ ผู้คนจะบริโภคบาเกตนะคะในบริบทต่างๆรวมถึงในระหว่างมื้ออาหารนะคะภายในครอบครัว ในร้านอาหารหรือในโรงอาหารนะคะ นอกจากนี้ก็มีการถ่ายทอดเทคนิคการทำขนมปังเนี่ย โดย โรงเรียนอาชีวะต่างๆในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมักจะทำความร่วมมือกับร้านขนมปังนะคะ ทำให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยจะสามารถไปฝึกปฏิบัตินะคะโดยไปฝึกงานในร้านขนมปัง ไปรับการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำขนมปังนะคะเรียนรู้ เกี่ยวกับส่วนผสมเครื่องมือวิธีการเคล็ดลับต่างๆจาก คนทำขนมปังนะคะ หรือช่างทำขนมปังในร้าน สลับกับการกลับมาเรียนในห้องเรียนนะคะ ออเดร อาซูเล่นะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การยูเนสโกเนี่ย ได้กล่าวถึงองค์ความรู้ในการทำและวัฒนธรรมขนมปังบาเกต ซึ่งได้รับการบันทึกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ล่าสุดนี้ว่า นี่คือการเฉลิมฉลองวิถีชีวิตของชาวฝรั่งเศส บาเกตเป็นพิธีกรรมประจำวันเป็นองค์ประกอบสำคัญของมื้ออาหาร ที่มีความหมายเหมือนกันเหมือนกันกับการแบ่งปันและความสนุกสนาน บาเกตคือวิถีชีวิต ที่ฝรั่งเศสจะมีร้านขนมอยู่แทบทุกที่ ให้คุณเข้าไปซื้อขนมปังสดใหม่ราคาไม่แพงพบปะกับผู้คนพบกับคนทำขนมปัง นี่เป็นองค์ประกอบสำคัญมากของการอยู่ร่วมกันในสังคม นะคะ คุณอาซูเล่ซึ่งเป็น ผู้อำนวยการใหญ่แล้วก็เป็น เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของฝรั่งเศสเนี่ยได้กล่าวไว้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ